โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการแก้ปัญหานะครับ ในระบบเสียงนะครับ ในขณะที่เราสตรีมเกมอยู่นะครับผมก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับคอมเมนต์ถามเข้ามาเยอะนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็กดเข้ามาที่ เครื่องหมายบวกนะครับผมแล้วก็เลื่อนไปที่คำว่า Live นะครับ โอเคครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็จะไม่สอนมากนะครับผมเพราะว่าได้ทำคลิปสอนการตั้งค่าไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ใช่เบื้องต้นนี่ในแบบเชิงลึกนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ในคลิป EP ก่อนๆนะครับ ก็เลื่อนดูนะครับ ขั้นแรกนะครับผมถ้าใครจะสตรีมเลยก็กดตรงปุ่มสีแดงๆนะครับ ในคำว่าเริ่มไลฟ์นะครับผมแต่ก่อนที่ใครจะสตรีมนะครับ ก็เลื่อนเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงอ่านหน้าจอนะครับของ iPhone เนี่ย ก็กดนะครับ ถ้าใครจะเปิดไมโครโฟนก็กดคำว่าเปิดไมโครโฟนนะครับ ถ้าใครจะปิดก็กดคำว่าปิดนะครับ ให้มันปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ในส่วนของ Android ก็ทำแบบนี้นะครับ ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ ครับผมอันนี้เป็นโทรศัพท์ Android ของผมนะครับ ก็กดเข้ามาที่ แถบด้านบนนะครับ แล้วก็หาคำว่าอัดหน้าจอนะครับ แล้วกดค้างเข้าไปนะครับ ก็นะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนที่ปิดอยู่นะครับ ก็ ถ้าใครต้องการจะเปิดก็กดเปิดนะครับ แต่ถ้าใครไม่ต้องการนะครับ ก็ให้กด ปิดตรงนี้ไปนะครับผม ก็จะเป็นการปิดไมโครโฟนนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะใช้การได้นะครับ ในการออกสตรีมเกมบนมือถือนะครับ ผมก็ กดออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มาต่อกันนะครับใน การเริ่มสตรีมนะครับ ก็ให้ทุกคนกดคำว่าเริ่มสตรีมนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มการ สตรีมสดบน มือถือนะครับ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่จบนะครับ ผมก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาในประเด็นหลักของเรานะครับ ซึ่งประเด็นหลักของเรานะครับ ก็จะเป็นปัญหาด้าน ระบบเสียงนะครับผม ซึ่งจะเป็นยังไงก็เข้ามาดูนะครับ ในส่วนนี้ผมจะยกตัวอย่างของเกม Free Fire นะครับ ก็ ทุกคนก็จะมีปัญหาเรื่อง ไม่ได้ยินเสียงเกมบ้างนะครับ หรือบางทีก็ไม่ได้ยินเสียงเราบ้างนะครับ ผมในกรณีที่เราเปิดไมค์นะครับ ในการสตรีมนะ โอเคครับ ถ้าทุกคนกดสตรีมเกมนะครับ แล้วก็กดเข้าเกมมานะครับ จากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ ก็ ไม่ต้องตกใจนะครับผม ซึ่งการแก้ปัญหาก็โคตรจะง่ายนะครับสำหรับการแก้ปัญหาในกรณีนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกดออกจากเกมนะครับ เพื่อเป็นการรีเกมนะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการกดเข้าเกมใหม่นะครับ ซึ่ง วิธีนี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ผม ก็ให้ทุกคนนะครับ กดออกจากเกมกันเลยนะครับ แล้วกดออกจากเกมนะครับ ก็กดปัดออกไปเลยนะครับ ผมแล้วก็ ให้เรานะครับเข้าใหม่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คนดูก็จะได้ยินเสียงเกมของเราแล้วนะครับผม โอเคครับ ซึ่งการแก้ปัญหาก็โคตรจะง่ายนะครับ แล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนเจอกันนะครับ ก็จะเป็นปัญหาในระบบกดเข้าไปในทีมนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในทีมแล้วนะครับ หรือว่าในโหมดคู่นะครับ ที่เราเล่นคู่กับเพื่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ก็มาทำคลิปสอนนะครับ โอเคว่าสมมุตินะครับว่าผมเปิดไมค์คุยกับเพื่อนนะครับ แล้วคนดูจะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับผม คนดูจะได้ยินแค่เสียงของเพื่อนนะครับ แล้วก็เสียงของเกมนะครับ ซึ่งแบบนี้ในกรณีที่เราเปิดไมค์ในการสตรีมนะครับ คนดูก็จะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับ ซึ่งการแก้ปัญหานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้เราปิดไมค์นะครับผม ปิดไมค์เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการรีเกมนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะบั๊กนะครับ เสียงเกมของเรานะ มันจะยังบั๊กอยู่นะครับ ก็ให้เรากดรีเกมเหมือนวิธีก่อนนะหน้านั้นนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งพอเรารีเกมนะครับ ก็จะได้ยินเสียงสตรีมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะกลับมาได้ยินเสียงเรานะครับ ในกรณีที่เราเปิดไมค์ในสตรีมนะครับ โอเค ส่วนนะครับหูฟังนะครับ ก็สามารถเปิดไว้ได้นะครับ เพื่อที่เราจะฟังเสียงทีมนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสตรีมเรานะครับผม ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการสอนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ในด้านของระบบเสียงนะครับผม ส่วนใครที่มีปัญหาอื่นๆนะครับ ในการออกสตรีมแล้วกระตุกบ้างนะครับ เน็ตช้าอะไรไม่รู้ดีแล้วก็ประมาณว่ากระตุกสตรีมไม่ชัดอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็มีคลิปสอน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับผมพร้อมกับคลิปสอนตั้งค่าไลฟ์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนดูล่ะ โอเคครับ ไปละ